เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
11:11 น.หมูหน้าเขียงตลาดยิ่งเจริญคงที่กิโลกรัมละ 200-250 บาท แม่ค้าชี้ยังแพงเกือบเท่าค่าแรงขั้นต่ำแล้ว ขณะน้ำมันปาล์มพุ่งขวดละ 60 บาท ด้านร้านข้าวแกงติดป้ายขอขึ้นราคาอีก 5 บาท 11:26 น.อลงกรณ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่หนองคายอุดรธานี 27 มกราคมนี้ คุยร่วมมือส่งออกข้าวยางพาราผลไม้บนเส้นทางรถไฟลาวจีน รับมือฤดูการผลิตปี 2565 11:32 น.ธนากรเผยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นความพร้อมของไทยเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกขอบคุณทุกหน่วยร่วมกันเตรียมการ ย้ำรัฐบาลเร่งส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เพิ่มศักยภาพในธุรกิจ SME ล่าสุด 11:44 น.รังสิมันต์เย้ยพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสยังไม่เอาปัญหาภายในยังแก้ไม่ได้จะไปบริหารประเทศได้อย่างไร
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup